สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุคนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube และ Facebook Fanpage เพจดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆมาทักทายกัน แต่จริงๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะตอนที่สาวน้ำยืนเฮ็ดคลิปลงไป คลิปแรกของมื้อนี้พี่น้องกับบ่ได้มาทักทายอีหยังหลายเด้ แต่พอแคป แคปเอาในส่วนของผู้ที่มาแซะเนาะขาประจำนี่ล่ะพี่น้องขาประจำคลิปสาวน้ำยืนว่าแต่เว้าถึงอีหลาอุ๋งอิ๋งเพิ่นสิมาแซะรถนะคะ แสดงว่าเพิ่นเป็นขาประจำเป็นแฟนคลับด้วยนี่ <laughs> เพิ่นเป็นแฟนคลับด้วยนี่ เพิ่นก็มักสิมาเว้าว่าเออนางโฆษกเนี่ยเออคือสาวน้ำยืนเนี่ยก็คือสิเกิดมาเพื่อเว้าข่าวของอีหลาอุ๋งอิ๋งอีหยังจังซี่น่ะนะคะ เพิ่นก็บ่ได้ใส่คำที่หยาบคายอีหยังมากมายดอกพี่น้อง เพิ่นก็ใส่เพิ่นก็พิมพ์ปกตินี่ล่ะว่าคือสิเกิดมาเชียร์เขาคักอีหยังจังซี่แต่เพิ่นก็เอิ้นเอิ้นลูกสาวเฮาก็เอิ้นบ่ค่อยบ่ค่อยดีปานใดดอกบัดตานี้ล่าสุดน่ะพี่น้องเห็นมื้อเช้านี่ล่ะเห็นเบิ่งหันนี่นะคะ เพิ่นก็มาแบบเหมือนกับยอมรับเนาะยอมรับว่าบอสโจแล้วเก่งอีหลีนะคะ <laughs> จะเป็นการยอมรับหรือว่าเป็นการแซะนี่ล่ะนะคะ แต่ก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อสาวน้ำยืนบ่ได้บ่ได้ซีเรียสอีหยังมากมาย เพียงแต่ว่าอันลองแคปให้พี่น้องเบิ่งนำกันว่าเออเรายังอยู่สำบายดี เรายังติดตามเบิ่งคลิปสาวน้ำยืนอยู่ตลอดจังซี่นะคะก็เห็นพี่น้องมาคอมเมนต์ได้หลายจังซี่ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้เบิ่งคลิปแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งคลิปคอมเมนต์ใต้คลิปต่างๆนำแล้วกันเนาะเอาจังซี่คลิปนี้อ่าขอเว้าถึงเรื่องนี้ดีกว่านี่นี่เห็นอาจารย์จินนี่ภูไทยเนี่ยเพิ่นอ่าเพิ่นโพสต์นะคะเพิ่นโพสต์เกี่ยวกับน้องกระต่ายพรรณนิภา ซึ่งก็เป็นอ่าศิลปินเป็นนักร้องในสังกัดของภูไทเรคคอร์ดของอาจารย์จินนี่ภูไทนั่นแหละนะคะ อาจารย์จินนี่ภูไทอาจารย์จินนี่ภูไทเพิ่นโพสต์ว่า วันนี้ผมได้คืนสัญญาให้น้องกระต่ายพรรณนิภาเรียบร้อยแล้วนะครับ อัลบั้มที่วางไว้ผมทำมาได้เท่านี้ แต่ก็ถือว่าผมช่วยได้ที่สุดของคนหวังดีคนหนึ่งจะทำได้ ขอให้หล่าเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางที่เลือกเดินเด้อนาง เว้าสู่ฟังได้เด้อถ้ามีอีหยังให้ซอยอีก เพิ่นว่า เพิ่นโพสต์แบบนี้ค่ะพี่น้อง พื้นสีดำตัวหนังสือสีขาว ก็คือเกิดอีหยังขึ้น อ่ากระต่ายพรรณนิภาเนี่ย เพิ่งเซ็นสัญญากับภูไทเรคคอร์ดเนี่ยเมื่อต้นต้นปีค่ะพี่น้องเท่าที่จำได้เนาะเมื่อต้นต้นปีเพราะว่าตอนนั้นเพิ่นเลิกกับครูไพบูลย์เด้ อ่าเพิ่นเลิกกับครูไพบูลย์เพิ่น ที่ที่เป็นสามีเนาะเพิ่นเพิ่นเลิกกับครูไพบูลย์แล้วเพิ่นกลับมาเซ็นสัญญากับสังกัดภูไทเรคคอร์ดก็มีเพลงออกมานะคะพี่น้องแล้วก็มีแบบ โปรเจกต์อ่าโปรเจกต์ที่เฮาเฮาคิดว่าจะได้เห็นน่ะหลายๆคนก็บอกว่าเอ้ยบ่บ่ต้องมีดอกเออมีมีมีเสียงแตกอยู่ในช่วงนั้นอ่าชาวเน็ตเสียงแตกเนาะมีโปรเจกต์ที่บอกว่าถ้าเป็นกระต่ายกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งอ่าพี่กระต่ายกับน้องอุ๋งอิ๋งอ่า พี่พี่ร็อกบ่เอื้อยร็อกน้องล่ำจังซี่นะพี่น้องเห็นด้วยบ่หรืออิหยังเห็นเห็นอาจารย์จินนี่ภูไทเพิ่นโพสต์ช่วงหนึ่งเพิ่นก็แท็กหาบอสโจอีหยังจังซี่เนาะเอื้อยร็อกน้องล่ำอ่าชาวเน็ตหรือว่า เอฟ ซี เฮาก็เสียงแตกนะตอนนั้นก็คืออยากให้ร่วมงานกันก็เป็นส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็ บ่อยากให้ร่วมงานกันจังซี่นะคะพี่น้องเป็นเป็นคอมเมนต์ที่แยกออกเป็นสองสองฝ่ายนะคะช่วงหนึ่งที่ว่ามีมี มีอาอาจารย์จินนี่ภูไทเพิ่นโพสต์เนาะเกี่ยวกับอ่าอยากเห็นไหมอ่าหรือว่าถ้าเกิดขึ้นถ้าสองคนนี้มาเจอกันจะเกิดหยังขึ้นอีหยังจังซี่เนาะหลายๆคนก็พิมพ์คอมเมนต์ไปกับบัดตานี้มาเห็น มาเห็นเพิ่น เว้าแบบนี้มาเห็นเพิ่นโพสต์แบบนี้แสดงว่าเพิ่นคืนสัญญาให้ น้องกระต่ายพรรณนิภาแล้ว กะโปรเจกต์นี้ ต้องหยุดไปบ่คะพี่น้อง หรือมีโอกาสที่เฮาจะได้เห็นเอื้อยร็อกน้องล่ำคือเก่าบ่บ่แน่ใจว่าเพลงหรือว่าโปรเจกต์นี้เพิ่นจะสานต่อหรือว่าต้องเลิกลาไปต้องเลิกต้องยกเลิกไปถ้าทางอาจารย์จินนี่เนี่ยอาจมีอาจยกเลิกเนาะแต่ถ้าสมมติว่าทางกระต่ายพรรณนิภาอยากร่วมงานกับอุ๋งอิ๋งอีหยังจังซี่ก็คงต้องต้องคุยกันต่างหากจังซี่แม่นบ่คะต้องคุยกันกับบอสโจในในอีกส่วนหนึ่งอีกกรณีหนึ่งสาวน้ำยืนคิดว่าจังซั่นนะแล้วพี่น้องคิดว่าจังใดบัดนี้หลายคนก็สงสัยเอ้าอีหยังคือจังเบิ่งต้นต้นปีนี่เพิ่งมาอยู่กับ ภูไทเรคคอร์ด แล้วเกิดหยังขึ้นคือมา คืนสัญญากันเร็วแท้น่ะนะคือยังบ่ทันได้ ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยจังซี่แม่นบ่แบบมีเพลงอยู่นะแต่ แต่ก็เหมือนกับมันเร็วแฮงแม่นบ่พี่น้อง แม่นบ่เบิ่งต้นต้นปีนี่นะถ้าแม่นจำบ่ผิดหรือจั่งใดเนี่ยแม่นคักๆพี่น้อง อ่าก็เลยมีคนไปถามน่ะค่ะมีคน ถามอ่าด้วยความสงสัยว่าเกิดหยังขึ้น เกิดหยังขึ้นถามคอมเมนต์ใต้คลิปของอาจารย์จินนี่ภูไทนะคะ อาจารย์เพิ่นมาตอบพี่น้อง อาจารย์เพิ่นมาตอบว่า ขอบคุณท่านที่สนับสนุนผมเสมอมา และขอให้สนับสนุนน้องต่อไปด้วยนะครับอ่าไม่มีอะไรซับซ้อนครับ น้องขอรับงานเอง ดูแลตัวเอง มีแค่นั้นครับว่าซั่นอืมนะ มีแค่นั้นว่าซั่นนะคะพี่น้อง นี่คือเหตุผลที่อาจารย์จินนี่ภูไทเพิ่นคืนสัญญาให้กับน้องกระต่ายพรรณนิภานะคะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์เพิ่มเติมอีกแล้วกันเนาะ หลังจากที่อาจารย์จินนี่ภูไทเพิ่นได้ตอบคำถามไป หลายๆท่านก็มาคอมเมนต์ใจกว้างกว่านี้หาไม่ได้แล้วครับ สร้างงานกันต่อไปครับ เพิ่นว่านะคะ เป็นกำลังใจให้อาจารย์จินนี่ ติดตามทุกผลงานครับ เพิ่นว่าสู้ๆครับอาจารย์ อาจจะเป็นช่วงวัยรุ่นของน้อง ประสบการณ์จะสอนให้จะสอนให้น้องโตขึ้นครับ สู่คือเก่าครับอ่าอีกหนึ่งกำลังใจครับอาจารย์ ทุกอย่างมันมีเหตุมีผลของมัน เป็นกำลังใจให้ครับอาจารย์ว่าซั่นสู้ๆนะคะ อาจารย์เป็นกำลังใจให้ค่ะ อาจารย์จินนี่และพี่อิงอ่าทำดีมากแล้วค่ะ สุดยอดของผู้ให้นะครับเพิ่นว่าส่งกำลังใจให้อาจารย์ครับ ส่งกำลังใจให้อาจารย์ครับ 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 ส่วนหลายจะส่งกำลังใจให้อาจารย์จินนี่ภูไทเฮากะอ่ารับทราบตามนี้เนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นคืนสัญญาให้กับน้องกระต่ายพรรณนิภา ส่วนกระต่ายพรรณนิภาจะมีโอกาสได้ฮ้องเพลงคู่กับอีหล่าอุ๋งอิ๋งบ่ในอนาคตกะจังว่ากันพี่น้องค่ะ ส่วนเรื่องราวเกิดหยังขึ้นเพิ่นก็ตอบคำถามพี่น้องไปแล้วนะเนาะหรือพี่น้องคิดเห็นเป็นจังใดคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามอยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะ